เอาล่ะก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่กับมิวอีกแล้วในเกม Path of Exile <laughs> ตอนนี้มิวกำลังอยู่ใน Sirus 8 นะคะ กับบิวแมงมุมที่แข็งแกร่งที่สุดใน 38 ล้านโลกเลยนะ โอเค อันนี้คือยังไม่เคยได้ลงเลยนะคะ ยังไม่เคยเอามาลง เดี๋ยวจะลองมาลงดูว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะคะ กับเกราะที่มีถึง 6 ปืนเลยนะคะพร้อมเป็นบิวที่ถูกมาก แล้วก็ถึกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ คิดจริงๆเหรอว่ามันจะได้ผลนะฮะ ไซรัสได้โปรดละพวกเราต้องการจะช่วยเจ้านะ อย่าทำร้ายใครอีกเลย
Is as easy as
ฆ่าพวกเจ้านะมันง่ายนิดเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ไซรัส คิรัก
Boring and
น่าเบื่อจริงโว้ย
You want the Atlas?
อยากปกป้องแอตลาสเหรอ เอาไปสิ มันเป็นของเจ้า แต่โอเลสนะโอเลสข้าจะเผามันให้สิ้นซาก
The suffering of my fellow citizens
เตรียมนับศพผู้คนในสิ่งที่ข้าจะทำได้เลย ภาคนรกนะคะ โอเค มาเลยนะจ๊ะ อุ้ยตื่นเต้นมาก เดี๋ยวนะ เรียกลูกแป๊บหนึ่ง20 ตัว เน้นๆ let's go อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนนะ นี่แกจะเผาโอเลสของฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หรอกนะ ไม่ฉันเผาแกก่อนดีกว่านะ โอเค โอ้กระตุกนิดนึงนะคะ สายถึกนะ สายถึก อาจจะตีเบานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เบาหรอก ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยเจ็บ ก็มาเลยครับ ไซรัสอย่างนั้นเหรอฮะ ไซรัสเขาไม่มาช่วยเราเลยอะปล่อยให้เราตี โอ้ย หลบก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้มรอเสกแมงมุมใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เอ้ย หมดพอดีเลย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอาไม่โดนนี่นะ เดี๋ยวมาลองดูนะว่าเจ็บหรือเปล่า <laughs> อุ้ย เสียวอ่ะ ไม่กล้าไปยืน รู้สึกว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ โดนลูกพวกนี้ ได้อยู่ โอเคนะ ถือว่าโอเคเลย มา come on come on man you know come on come on เรียกลูกแป๊บนึง
Became reliant.
ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ ขี้เกียจแปลแล้ว เอ้ย อุ๊ย อันนี้ต้องหลบนะคะ อันนี้ต้องหลบ <laughs> มิ้วจะพยายามไม่ค่อยหลบเท่าไหร่นะ จะพยายามไม่ค่อยหลบ อันนี้จริงคือหลบไม่เป็น <laughs> เฮ้ย ได้ damage ได้อยู่นะ แต่ถ้าแรงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย อาจจะฆ่าได้ไวกว่านี้เลยแหละ โอ๊ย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  รอนะคะ รอ เดี๋ยวรอเขาโผล่มาก่อน นี่ เป็นไงล่ะ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง นี่ นิดหน่อย นิดหน่อย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวมิวลองวิ่งไปรับดูนะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลย เสียดายตีเบาไปหน่อยนึง แม่ มา 8 ตัว เออ ได้เอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเลื่อนรถทำไมเลื่อนรถ อยากจะไปลองยืนดูอยู่เหมือนกันนะว่าจะแตกพ่ายหรือเปล่าแต่มินว่าน่าจะแตกพ่ายนะคะ โอเค อุ้ยโอ้โหใกล้ตายแล้วว่ะโอ้โหเสียดาย คือถ้า damage เร็วกว่านี้อีกนิดนึงนี่น่าจะโอเคเลยนะ หลบแป๊บ โอ้ย อยู่ไหนเนาะอีพ่ออีแม่ นี่แน่เป็นไงเล่า ลงมาเดี๋ยวนี้นะ อยากนั่งมั่งอะ นั่งแล้วจะลอยได้เหมือน ไซรัสปะ <laughs> เอ้ยทำไมเขารีเลือดใหม่ คือมิมเพิ่งสังเกตนะคะว่าคือถ้าเขากลับไปเสกพายุแล้วเขาจะรีเลือดขึ้นมาใหม่เหรออันนี้เพิ่งรู้นะคะโอ๊ยท่านี้หลบไม่เป็นไม่ชอบที่สุดเลยก็คือท่านี้แหละมิมแบบตายบ่อยที่สุดแล้วนะคะโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่ได้นะสุดยอดเลย มันแมนมาแล้วแมนเบลเบลดจุติแล้วโอ๊ยแข็งติดแข็ง <laughs> กำลังเบเบเข้าสิงร่างเลยตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ เหมือน อันนี้มันเสียงรถแล้วนะ อันนี้มิมสังเกตไม่ได้เลยว่าตัวไหนอะใครรู้ช่วยคอมเมนต์แนะนำให้มิมหน่อยนะคะมิมไม่รู้มิมจะหลบมันยังไง <laughs> โอ้ยโอ้โห โอ้เต็มเต็ม ได้อยู่ โอ้ย เป็นไง ถือว่าโอเคอยู่นะคะ <coughs> คือโดนก็ไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่อะยกเว้นถ้ายิงลำแสงว่าถ้าโดนจังๆนี่ก็จะ ต้องตายสักรอบนึงอะนะ นั่นไงยังพูดไม่ทันจบเลยเฮ้ย <laughs> ไม่รู้จะหาเงาเขายังไงอะ <laughs> โอ๊ยเปิดทางให้กระผมที่เถอะนะครับ ไป โอ๊ยได้10ตัวเอง ไม่เป็นไร10ตัวก็10ตัว damage เราไม่ได้มีแค่แมงมุมอยู่แล้วนะคะ ดีใกล้ตายแล้วสินะเจ้าน่ะฮะ จะไปเผาโอเลสเหรอเดี๋ยวก่อนเอ้ย มันดูยังไงวะเอ้ยไอ้แสงแสงตรงนั้นปะ เออใช่ใช่ใช่ปะใช่ปะ โอ๊ย <laughs> เข้าไปตีไม่ได้ <laughs> โอ๊ยเลือดลดอะ ลดโดนอะไรอะ ไปไหนละอ๋ออีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองขออีก 10% อีก 10% ตายเลยอีก 10% ตายเลย yes ว้าว ในที่สุด เราก็ทำสำเร็จด้วยการตายไปหนึ่งรอบถ้วนนะคะ มีตั้งชื่อมันว่าบิวแมงมุมที่แข็งแกร่งที่สุดใน 38 ล้านโลกนะคะ <laughs> งบที่ใช้ไปทั้งหมด ประมาณ 15x ประมาณ 15x น้อยไหม น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่น <laughs> มันถึกก็จริงแต่มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะคะ อ่ะ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บาย